กลายเป็นว่าลูฮันสก์บวกโดเนสก์บวกรัสเซีย 3 ประเทศรุมยูเครนประเทศเดียวอะไรแบบนั้นเพราะอันนั้นเขาประกาศว่าเป็นรัฐแล้วนี่ก็ยูเครนเสียเปรียบสวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ สายจีนทุกวันนี้เนี่ยก็ผุดเกิดขึ้นมาเยอะมากทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็หายไปสักระยะโดยเฉพาะใน Facebook เนี่ยเยอะมากอาจจะเป็นเพราะตอนนี้ช่วงนี้รัสเซียอาจจะพลิกกลับมาได้เปรียบหน่อยถ้าย้อนไปก่อนหน้าเนี่ยสายจีนจะชอบกล่าวหาว่าสหรัฐอยากให้มีสงครามเพราะว่าสหรัฐอยากจะขายอาวุธ จะได้ขายอาวุธหลอกขายอาวุธแล้วจะได้เก็บเงินเข้ากระเป๋าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็เคยแก้ไปแล้วอธิบายว่าสหรัฐไม่ได้ขายอาวุธให้ประเทศไหนง่ายๆนะฮะการที่จะขายให้ประเทศใดประเทศหนึ่งต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐสภาของสหรัฐก่อน อาวุธหลายอย่างเนี่ยเทคโนโลยีขั้นสูงไม่ขายให้สักประเทศแม้แต่ประเทศพันธมิตรสหรัฐก็ไม่ขายให้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะกับประเทศเผด็จการประเทศก้าวร้าวที่ชอบไปหาเรื่องคนอื่นเนี่ยสหรัฐจะไม่ขายให้แม้กระทั่งไทยเหมือนกันแต่ก่อนยุครัฐประหารแต่ก่อนนานมาแล้วเนี่ยสหรัฐก็ไม่ยอมขายให้เพราะตัดการขายอาวุธเลยเพราะว่ารัฐประหารเนี่ยเผด็จการทั้งที่ไอ้การเผด็จการรัฐประหารมันไม่ได้กระทบอะไรสหรัฐนะจริงๆก็ทำไปดิคุณจะทำก็ทำไปฉันก็ขายอาวุธให้คุณปกติฉันได้เงินเข้ากระเป๋าแต่นี่เป็นความเป็นคนไงฮะสิทธิมนุษยชนเขาต้องคิดถึงประชาชนในประเทศนั้นด้วยเพราะรัฐประหารประชาชนเดือดร้อนมันไม่ถูกหลักประชาธิปไตยต้องสอดคล้องกับประชาธิปไตยสุดท้ายสหรัฐก็ไม่ขายอาวุธให้ไทยก็ต้องซื้ออาวุธจากแหล่งอื่นอะไรประมาณนั้นแต่หลังๆมาก็เริ่มดีขึ้นไทยก็เหมือนว่าล่าสุดจะมีการเจรจาซื้อ F-35 จากสหรัฐก็ต้องรอการอนุมัติอีกนะเพราะฉะนั้นหลอกขายอาวุธอันนี้คือเป็นไปไม่ได้สหรัฐเนี่ยไม่ใช่จีนกับรัสเซียที่แบบคุณจะเละเทะยังไงก็เรื่องของคุณประเทศคุณจะพังจะทำลายประชาชนเรื่องของคุณ ฉันได้ตังค์อันนั้นใช่ถ้าพูดแนวรัสเซียกับจีนอันนั้นเป็นไปได้แต่แนวสหรัฐไม่ได้นะสหรัฐมีความเป็นมนุษยธรรมสูงมากเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกล่าวหาพวกแบบขายอาวุธหลังๆก็จะเห็นว่าน้อยลงมากเลยแทบจะไม่เห็นแล้วในทางสาธารณะแต่ก็ยังมีไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยทางคอมเมนต์ทางลึกๆลับๆเนี่ยพวกนี้ก็ยังจะไปคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์คนอื่นก็ไปหลอกเขาแหละหลอกคนที่ไม่รู้เรื่องว่าเนี่ยหลอกขายอาวุธบางคนที่ไม่ได้รู้ก็เชื่อแต่บางคนทางสาธารณะเขาจะไม่กล้าเพราะว่าคนเขามีข้อมูลแล้วไงเขาโต้แย้งได้ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยล่าสุดก็มีวิธีกล่าวหาไปบิดเบือนใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือไปกล่าวหาว่ายุโรปเนี่ยไม่ฉลาดโง่อะไรประมาณนั้นเพราะว่าเนี่ยแบนรัสเซียแบนยังไงให้ตัวเองเดือดร้อนก็ไปกล่าวหายุโรปนั่นแหละว่าไปแบนทำคนอื่นแต่ตัวเองดันเดือดร้อนแทนอะไรแบบนั้นคือการที่สายจีนจะมาพูดแบบนี้มันเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนว่าคนคนนึงเนี่ยโดนทำร้ายแล้วผมไปช่วยคนคนนั้น และผมบาดเจ็บกลับมาเนี่ยถามว่าผมโง่นะ ก็คนคนนั้นโดนทำร้ายแล้วผมเข้าไปผมก็รู้ตัวว่าคนคนนั้นโดนทำร้ายอยู่ผมต้องบาดเจ็บถ้าผมไปช่วยเขา แบบนี้เรียกโง่ไม่ใช่เหตุการณ์โง่ต้องเหตุการณ์กับเกิดกับเหตุการณ์ที่แบบไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นและต้องเกิดกับเหตุการณ์ที่แก้ไขได้ยากหรือว่าไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วอาจจะเรียกว่าโง่พลาดแล้วก็โง่อะไรแบบนั้นแต่ในเหตุการณ์นี้ไม่เหมือนกันอันนี้คือเขาไปช่วยคน ที่กำลังโดนทำร้ายมันโง่ยังไงและเหตุการณ์ที่แก้ไขไม่ได้เนี่ยอย่างยุโรปเนี่ยตอนนี้แก้ไขได้นะเหตุการณ์นี้แก้ไขได้ง่ายมากก็คือว่ายุโรปประกาศออกมาเลยว่าจะไม่สนับสนุนอาวุธให้ยูเครนจะไม่ยืนข้างยูเครนยุโรปจะเลิกแบนรัสเซีย ให้รัสเซียสามารถส่งออกพวกก๊าซธรรมชาติพวกน้ำมันได้ จบแก้ง่ายๆ ซึ่งรัสเซียก็รอคำตอบนี้อยู่รัสเซียต้องการมากยุโรปเลิกแบนฉันเถอะฉันจะได้ขายราคาน้ำมันในราคาปกติ ฉันจะได้รายได้เข้ามาเยอะพอสมควร แต่ตอนนี้ไม่ได้ รัสเซียตอนนี้ต้องขายน้ำมันราคาถูกให้กับจีนให้กับอินเดีย ซึ่งไอการขายราคาถูกมันไม่ได้ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าน้ำมันพวกนี้รัสเซียมันจะลอยขึ้นมาหารัสเซีย รัสเซียไม่ใช่ขุดหลุมบ่อแล้วน้ำพวกนี้มันจะผุดเกิดขึ้นมาให้รัสเซีย พวกนี้มันคือต้นทุนทั้งนั้น การที่รัสเซียขายราคาถูกให้อีกประเทศหนึ่งนั่นคือรัสเซียต้องเสียทรัพยากรทุกอย่างมันต้องแลกไม่ใช่ว่ารัสเซียเนี่ยคือแหล่งก๊าซธรรมชาตินู่นนี่นั่นมันคือต้นทุนในการขุดในการเจาะลงบ่อนั้นๆแล้วก็ดูดขึ้นมาดูดขึ้นมา เราต้องขายในราคาถูกทั้งที่ถ้ายุโรปเลิกแบนรัสเซียก็ขายได้ในราคาปกติแล้ว จากเดิมอาจจะ60ก็ขึ้นมาได้80ถึง100ทั้งที่ตอนนี้โลกเนี่ยจากที่อื่นจากตะวันออกกลางน้ำมันมันก็สูงขึ้นแพงขึ้นแต่รัสเซียไม่ได้เพราะว่าทั่วโลกเขาแบนอยู่อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้มันแก้ไขได้ยุโรปก็แค่เลิกแบนแต่ยุโรปทำไม่ได้ไงฮะนี่คือความเป็นคนนี่คือชีวิตของคนในยูเครนทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องความสูญเสียในสงครามครั้งนี้ล่าสุดนี้เนี่ยรัสเซียก็สูญเสียหนักไปอีกขั้นหนึ่งก็คือยูเครนมีรายงานว่าใช้ขีปนาวุธฮาพูนเนี่ย2ลูกจมเรือรัสเซียอีกลำแล้วนะฮะอันนี้เป็นเรือลำใหญ่แล้วก็เป็นเรือที่ขนพวกยุทโธปกรณ์ทางทหารก็โดนฮาพูนยิงไป2ลูกก็โดนยูเครนเนี่ยยิงเข้าไป2ลูกจนเรือจม ถ้าเราดูจากรายงานเนี่ยวันที่18รายงานความสูญเสียของรัสเซียที่ยูเครนประเมินวันที่18จะเห็นว่ามีการเพิ่มเรือเข้าไปอีก1ลำแล้วรวมแล้วเนี่ยก็คือ14ลำเรือที่ยูเครนสามารถจมรัสเซียได้ เรือรัสเซียล่มนั่นแหละทีนี้อันนี้เป็นเพียงแค่เรือนะฮะตามมาด้วยก็มีรายงานเพิ่มว่าเฮลิคอปเตอร์รัสเซียเหมือนกัน Mi-35M เนี่ยของรัสเซียเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตกขณะที่บินอยู่ต่ำๆนะอันนั้นคือเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ตามมาด้วยเครื่องบินรบรัสเซียก็ตกเหมือนกันแต่คืออันนี้เนี่ยรัสเซียอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวกับยูเครนอันนี้ฉันเนี่ยซ้อมของฉันปกติแต่เกิดข้อผิดพลาดสุดท้ายก็เลยตกอะไรแบบนั้นซึ่งภาพก็ชัดเจนว่ารัสเซียเนี่ยสูญเสียมากต่อมาในมุมยูเครนความเสียหายยูเครนก็เยอะทางยูเครนเองก็ประกาศมาสักระยะแล้วว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้เสียเปรียบทางตะวันออกตัวเองเนี่ยโดนลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆอย่างที่อธิบายไปในรอบที่แล้วเซเวโรโดเนสโดนลุกคืบมากขึ้นเรื่อยๆยูเครนเสียเปรียบซึ่งแน่นอนอยู่แล้วยูเครนเสียเปรียบตั้งแต่แรกแล้วโซนนั้นมันเป็นปกติอยู่แล้วโซนนั้นมันติดกับรัสเซียแล้วโซนนั้นรัสเซียก็สนับสนุนกลุ่มกบฏ มันแบ่งแยกออกมาเป็น2ประเทศอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปในรอบที่แล้วมันเหมือน3รุม1อ่ะโดเนสบวกลูฮันสก์บวกรัสเซียลุมยูเครนประเทศเดียวนะเพราะว่านั่นคือใช้กำลังทหารเข้าช่วยทหารรัสเซียทหารโดเนสทหารลูฮันสก์ที่เขาแบ่งแยกดินแดนอันนี้ก็ทำให้ยูเครนเสียเปรียบตั้งแต่แรกซึ่งตอนนี้ก็เสียเปรียบมากขึ้นยูเครนก็ประกาศซึ่งก็เลยทำให้ล่าสุดนี้เนี่ยทางสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยแหละเอาทหารยูเครนเนี่ยไปฝึกแทน ไปฝึกเพื่อรู้จักเทคโนโลยีรู้จักวิธีการรบรู้จักการใช้อาวุธต่างๆนานาเนี่ยฝึกทีก็คือฝึกเป็นหมื่นนายเอาไปฝึกทีละหมื่นอาจจะฝึกอนาคตอาจจะเป็นถึง 30,000 40,000 คนก็ได้ฝึกให้มันเก่ง ซึ่งมันไม่ง่ายนะยากมาก แล้วก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปในรอบที่แล้วว่ายูเครนเนี่ยเสียเปรียบรัสเซียมากในหลายด้านตั้งแต่แรก รอบที่แล้วก็คืออธิบายเรื่องของการโดนล้อม ยูเครนโดนล้อมเบลารุสข้างบนโดนรัสเซียล้อมโดนข้างล่างไครเมียที่รัสเซียคือยึดไปแค่นี้ก็เสียเปรียบ ยังไม่พอรัสเซียเคยสนับสนุนกลุ่มกบฏตั้งแต่ปี 2014 ก็คือลูฮันสก์และโดเนสก์สองที่นี้เนี่ยที่เขาตั้งเป็นประเทศก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นว่าลูฮันสก์บวกโดเนสก์บวกรัสเซีย 3 ประเทศรุมยูเครนประเทศเดียวอะไรแบบนั้นเพราะอันนั้นเขาประกาศว่าเป็นรัฐแล้ว นี่ก็ยูเครนเสียเปรียบยังไม่รวมถึงเรื่องของการเงินการทหารของยูเครนก็เสียเปรียบแต่แรก ยังไม่รวมถึงสัญญาบูดาเปสต์ที่เคยทำสัญญากันว่ารัสเซียจะไม่บุกยูเครนถ้ายูเครนถอนหัวรบแล้วใครจะไปคาดคิดว่าวันหนึ่งรัสเซียฉีกสัญญารัสเซียไม่ทำตามสัญญานั้นอยู่ๆมาบุกได้เลยยูเครนก็เชื่อแบบนั้น และยังไม่รวมถึงว่าสหรัฐเตือนยูเครนตั้งแต่แรกว่ารัสเซียจะบุกก็ไม่เชื่อ เกิดการเตรียมตัวน้อย หลายอย่างนี้ทำให้ยูเครนเสียเปรียบ ซึ่งอันนั้นก็คือแบบที่ผมเคยบอกไป ยังมีอีกนะฮะที่ยูเครนเสียเปรียบก็คือเรื่องของประชากร พอแน่นอนว่าประชากรน้อยเนี่ยทหารก็น้อยลงตามเพราะมันเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แต่ก็อยู่ที่แต่ละประเทศว่าจะเกณฑ์มากขึ้นกว่าประชากรเท่าไหร่ ซึ่งไทยก็ถือว่าสูงนะฮะจำนวนการเกณฑ์ทหารเนี่ยเทียบกับประเทศอื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแหละทำให้ยูเครนเสียเปรียบประชากร ถ้าเราไปดูประชากรมาเทียบกัน รัสเซียเนี่ยมีประชากรอยู่ที่ 144 ล้านคน ยูเครนเนี่ยตอนนี้มีประชากร 44 ล้านคนเอง ต่างกัน 3 เท่ากว่าๆนะ แล้วถ้ายิ่งเทียบกำลังทหารเนี่ยก็ยิ่งต่างกันเข้าไปใหญ่ รัสเซียมีกองกำลังทหารเนี่ย 850,000 นาย ยูเครนเนี่ยมีทหารอยู่ 200,000 นาย นี่คือต่างกัน 4 เท่ากว่าๆนะฮะ ประชากรต่างกัน 3 เท่า แต่ทหารต่างกัน 4 เท่า นั่นแปลว่ารัสเซียเนี่ยได้ทหารในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่ายูเครนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยใช้ทหารเป็น 0.55% ของจำนวนประชากร แต่ยูเครนมีทหารเนี่ยเป็น 0.45% ของประชากร นี่คือความต่างอีก ประชากรต่างกันไม่พอ การเกณฑ์ทหารการมีทหารเนี่ยก็ยังคงต่างกันอีก แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่ายูเครนเนี่ยเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นในการที่ยูเครนเนี่ยสามารถสู้กับรัสเซียสามารถต้านกำลังรัสเซียได้นานขนาดเกือบจะ 4 เดือนนี้เนี่ย แล้วรัสเซียก็ไม่ได้มีชัยชนะอะไรเนี่ยถือว่ายูเครนเก่งมากนะฮะ รัสเซียไม่สามารถลุกคืบเข้าเมืองหลวง สุดท้ายยูเครนเนี่ยไล่ถอยไปจนหมด นี่คือถือว่าเก่งมาก แต่แน่นอนยูเครนก็จะได้เปรียบส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเขาบุกมาในพื้นที่ไงคนที่อยู่ในพื้นที่จะได้เปรียบตรงนี้แหละ ตรงที่ทรัพยากรก็เป็นของเราเราสามารถสู้ได้ แต่เรื่องอื่นเสียเปรียบหมด โดนลุมจำนวนเงินก็ต่างกันยูเครนไม่ได้ร่ำรวยเท่ารัสเซีย รัสเซียยังคงร่ำรวยกว่ายูเครนอะไรแบบนั้น ทีนี้ถ้าเราพลิกล่ะ ถ้าอยากกลับให้ยูเครนกลับมาได้เปรียบจริงๆจังๆเนี่ยต้องทำยังไง ในเมื่อทุกอย่างยูเครนเสียเปรียบตั้งแต่แรกเริ่ม การที่ยูเครนแพ้ก็ไม่ได้แปลกใช่ แต่การที่ยูเครนชนะก็ถือว่าสุดยอดนะไม่ใช่ง่ายๆเลย เราจะพลิกให้ยูเครนได้เปรียบต้องทำยังไง ก็คือการฝึกจำนวนทหารของยูเครนที่น้อยอยู่แล้วให้เก่งมากขึ้น แทนที่จะเอาเน้นจำนวนอะถ้ารัสเซียกับจีนเนี่ยจะเน้นจำนวนถูกไหมรัสเซียกับจีนไม่ได้สนว่าประชากรตัวเองจะตาย ไม่ได้สนว่าทหารตัวเองจะเสียไปเท่าไหร่เขาไม่สนอยู่แล้ว แล้วเวลาเขาจะแพ้เนี่ยเขาก็อาศัยเอาจำนวนเข้าสู้อะไรที่ฉันแพ้ฉันก็ยัดยัดยัดเข้าไปเยอะๆเรือดำน้ำก็ผลิตเยอะๆจำนวนทหารก็เกณฑ์มาเยอะๆเอาให้ทหารเยอะที่สุด อาศัยจำนวนมากเข้าว่า ทีนี้ถ้าเราอยากจะสู้กับไอ้จำนวนมากเนี่ยเราก็ต้องผลิตไอ้จำนวนน้อยๆนี้ให้เก่งให้ฉลาดมากขึ้น นั่นคือสหราชอาณาจักรตอนนี้กำลังทำเนี่ยเอาทหารยูเครนกองทัพยูเครนไปฝึก ไม่ใช่ว่าไม่ได้ฝึกแล้วสู้แบบไม่ได้รู้เทคโนโลยี ต่อให้ตะวันตกส่งอาวุธมามากแค่ไหนเนี่ยก็สู้เขาไม่ได้เพราะใช้ไม่เป็น หลายอย่างใช้ไม่เป็นแล้วกว่าจะสอนทหารทุกนาย คือไม่ใช่ว่าเราพูดว่าทหารหนึ่งนายก็แปลว่าทุกคนจะต้องรู้ไม่ใช่ เราสอนหนึ่งคนไอ้คนคนนี้ต้องไปสอนทุกคนซึ่งมันไม่ได้ง่าย เครื่องมือพวกอาวุธจะตกไปถึงมือใครล่ะ ทหารคนไหนที่ไม่ได้ฝึกหรือเปล่า ตรงนี้แหละที่มันยาก แล้วสุดท้ายอาวุธเอาไปให้ก็ไปทิ้งเปล่าๆ โดนยิงพัง โดนยึด นี่คือจุดที่เสียเปรียบเนี่ยแหละทำไมสหราชอาณาจักรถึงต้องเอาทหารยูเครนไปฝึก แล้วได้เปรียบ แล้วก็เรื่องของการเกณฑ์ทหารเพิ่มก็ยังคงจำเป็นนั่นแหละ ยูเครนอาจจะต้องเกณฑ์คนมาเพิ่มเพื่อมาสู้แล้วก็มาฝึก อันนี้ก็อาจจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ทำให้ยูเครนอาจจะกลับมาพลิกได้เปรียบเหมือนก่อนหน้านี้ที่ยูเครนก็ได้เปรียบมาเยอะ เพราะว่ายูเครนเอาจริงๆก็จมเรือจมกองทัพรัสเซียไปเยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดในมุมปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะกับสงครามรัสเซียในยูเครนเนี่ย จำนวนทหารก็ยังคงจำเป็นนะจำนวนกองทัพก็ยังคงจำเป็น มีคนถืออาวุธจะได้เข้าไปสู้มีจำนวนคนมากขึ้น คนช่วยสู้มากขึ้นก็ยังจำเป็น โดยเฉพาะกับทหารที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเทคโนโลยีมากขนาดนั้น ก็ต้องใช้วิธีพื้นฐานในการสู้ก็ยังคงจำเป็น แต่ถ้าอนาคตฝึกให้เก่งขึ้นก็คงไม่ต้องมากขนาดนั้นก็ได้ อย่างสหรัฐเหมือนกันสหรัฐจะเห็นว่าหลายสงครามก็ใช้โดรนเข้าไปสู้ ยุคใหม่ๆก็จะเน้นโดรนเข้าไปบอมอะไรแบบนั้น ซึ่งก็ต้องมีคนขับที่เก่ง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆขับขึ้นไปแล้วก็โดนยิงตก แล้วก็เสียฟรีนะฮะ งบประมาณก็มหาศาลนะ เครื่องบินโดรนลำนึงเนี่ยราคาเป็นพันล้านบาท หลายพันล้านบาทก็เสียหายไปเปล่าๆ แต่คือต้องให้คนที่ควบคุมเนี่ยเก่งพอ สงครามครั้งนี้เนี่ยก็ลากยาวมาเกือบจะ4 เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีวี่แววว่าใครจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่สำหรับผมอย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าลากยาวเนี่ยรัสเซียมีโอกาสพ่ายแพ้สูงมาก รัสเซียจะพ่ายแพ้ในระยะยาว ถ้าลากไปยาว ซึ่งเนโต้ก็คาดการณ์ว่าสงครามครั้งนี้อาจจะลากยาวไปสิ้นปี หรืออาจจะไปถึงหลายปีก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆประเทศยูเครนถือว่าใหญ่มากนะฮะ ใหญ่กว่าประเทศไทยหน่อยนึงก็ใกล้เคียงอะเรียกว่าขนาดใกล้เคียงกับประเทศไทยนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่ง่าย ทีนี้ถามว่ารัสเซียก็ยังมีจุดเสียเปรียบอีกพอสมควรเป็นจุดใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็คือเรื่องของงบประมาณ สายจีนเนี่ยจะชอบเอาเรื่องนี้ไปพูดถูกไหมฮะว่าเนี่ยรัสเซียเนี่ยยังไงก็ชนะ ก็ดูสิรัสเซียนี่คือแหล่งข้าวแหล่งอาหารแหล่งของน้ำมัน แหล่งของก๊าซธรรมชาติอะไรก็ตามยังไงรัสเซียก็ชนะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไอ้พวกก๊าซธรรมชาติพวกนี้เนี่ยหรือน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ลอยขึ้นมาหาคุณแล้วคุณตักเก็บนะทุกอย่างมันคือต้นทุนในการขุดในการเจาะแล้วก็คือทรัพยากรธรรมชาติคุณ ถ้าคุณใช้มันนั่นแปลว่ามันต้องมีวันหมดไป แล้วยิ่งคุณขายในราคาถูกอะไรแบบนั้น นี่คือต้นทุนที่รัสเซียต้องจ่าย ซึ่งถ้าเราไปดูรายได้ของรัสเซียจากปิโตรเลียมจากพวกน้ำมันเนี่ยจริงๆก็เยอะ วันหนึ่งเนี่ยรัสเซียมีรายได้จากปิโตรเลียมถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าเยอะมาก แต่ถ้าเราไปดูรายจ่ายล่ะ ถ้าเราดูการคำนวณเนี่ยของหน่วยงาน ช่วงแรกๆ โดยเฉพาะ 10 วันแรกเนี่ยรัสเซียเนี่ยสูญเสียเงินกับทหารไป 20,000 ล้านดอลลาร์ต่อวันนะต่อ 1 วันสูญเสียไป 20,000 ล้านดอลลาร์เท่ากับ 20 เท่าของที่รัสเซียได้ต่อวันนะรัสเซียต้องจ่ายมากมหาศาล งบประมาณของกองทัพรัสเซียก็เพิ่มมากขึ้นจริงๆ อันนี้คือจุดที่รัสเซียเสียตั้งแต่แรก แต่แน่นอนไอ้ 20 เท่านี้เนี่ยประชาชนจะไปคัดค้านอะไรไม่ได้ จะไม่พอใจจะไล่ผู้นำออกไม่ได้ฮะ เพราะว่าเขาเผด็จการเนี่ยอำนาจเบ็ดเสร็จ ปูตินมีอำนาจมาก คิดจะทำอะไรก็ได้ ตรงนี้ทำให้รัสเซียเสียเปรียบ แล้วรัสเซียจะเอาเงินมาถลุงกับทหารยังไงก็ได้ ประชาชนไม่มีสิทธิประท้วงนะถ้าประท้วงเสร็จก็โดนจับเหมือนที่ก่อนหน้านี้ประชาชนก็ไม่พอใจในรัสเซียเนี่ยแหละประชาชนในรัสเซียเองไม่พอใจที่ปูตินไปทำสงครามเพราะประชาชนก็กลัวไงกลัวว่าถ้าเกิดสงครามมันบานปลายประชาชนในมอสโกเนี่ยแหละจะซวยประชาชนในรัสเซียเนี่ยจะโดนยิงเพราะถึงเวลาคุณไปทำเขาอะซึ่งเขาก็ไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันคุณไปทำเขาแน่นอนวันหนึ่งคุณก็ต้องเจอกับตัวประชาชนก็ประท้วงสุดท้ายก็เลยโดนจับเยอะพอสมควรนะแล้วก็ในมุมนึงเนี่ยแน่นอนว่าถ้ายูเครนไม่ได้รับความช่วยเหลือจากชาติตะวันตกจากสหรัฐเนี่ยยูเครนก็จะพ่ายแพ้ในไม่นานอาจจะไม่ถึงเดือนยูเครนก็จะพ่ายแพ้แต่แน่นอนตอนนี้ชาติตะวันตกก็ยังคงช่วยเหลือยูเครนต่อเนื่องต่อให้ยูเครนอาจจะเสียเปรียบทางตะวันออกแต่เขาก็ไม่ได้ลดละตรงนี้ แต่ยูเครนก็ยังจะขออาวุธมากขึ้นกว่าเดิมถึง10เท่านะฮะแต่อันนี้ผมคาดว่าชาติตะวันตกจะให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาต้องคำนวณตามความเหมาะสมในสงครามครั้งนี้ถ้าชาติตะวันตกอยากให้ชนะก็ไม่ยากก็อาจจะลงมือจัดการเลยหรืออาจจะให้อาวุธที่หนักมากถึงไปดินแดนรัสเซีย ก็ทำได้แต่เขาก็คงยังไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นแล้วชาติตะวันตกเขาก็ต้องสำรองอาวุธไว้เผื่อตัวเองบ้างแต่ละประเทศไม่ว่าส่งให้ยูเครนหมดแล้วตัวเองจะเอาไปใช้อะไร ถึงเวลาจะปกป้องประเทศตัวเองยังไง ก็ไม่ใช่ว่าตามที่ร้องขอจะเอาอะไรก็ได้ไม่ใช่เขาก็ต้องให้ตามความเหมาะสมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้รัสเซียก็ยังต้องเสียมากขึ้นสงครามครั้งนี้จะลากยาวทำให้รัสเซียเนี่ยสูญเสียมากแล้วก็ถ้าเราดูภาพรวมจะเห็นว่าประเทศที่ช่วยเหลือยูเครนเหล่านี้เป็นประเทศที่รวยอันดับต้นๆของโลก แบบรวยที่สุดของโลก 5-10 ประเทศเนี่ยช่วยเหลือยูเครนประเทศเดียวกับรัสเซียที่ไม่ได้ติด top รวยอันดับโลกเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงและประเทศเหล่านี้ที่ช่วยยูเครนก็เป็นประเทศที่ความมั่นคงสูงอันดับต้นๆของโลกเช่นกันแน่นอนถ้าลากยาวรัสเซียมีโอกาสพ่ายแพ้สูงมากแต่โอเคแหละรัสเซียก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้สูญเสีย 20 เท่าถูกไหมเขาค่าใช้จ่ายเขาเยอะมากในช่วงแรกหลังจากนั้นตามมาอันนั้นคือรายงานช่วงแรกรายงานตามมาเนี่ยก็มีการศึกษาพบว่าโอเคหลังจากนั้นตามมาพ้นช่วงแรกๆเนี่ยรัสเซียต้องกองนู่นกองนี่เยอะเสียเยอะ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดรัสเซียก็คือสูญเสียโดยประมาณ900ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ1วันแล้วจะไม่ถึงขั้น 20,000 ล้านดอลลาร์แล้วอันนั้นคือช่วงแรกเพราะว่าต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เยอะต้นทุนในการกองทหารนี่ขนาดแค่ยังไม่ทันได้บุกนะตอนแรกๆก็เสียเยอะแล้วอันนั้นคือความสูญเสียที่มากล่าสุดนี้ก็คือ900ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ1วันถ้าไปหักลบล่ะรายได้จากปิโตรเลียมก็คือ 1,000 ล้านหักลบกับ900ล้านรัสเซียก็เหลือ100ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการขายน้ำมันแล้วก็ต้องเอามาใส่กับพวกนี้ ซึ่งไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันคือรายได้นะแล้วอย่าลืมไม่ใช่ว่า 1,000 ล้านดอลลาร์รัสเซียคือเป็นของรัสเซียหมดไม่ใช่อันนั้นคือรายได้เรายังต้องเอาไปหักลบต้นทุนที่เขาเสียอีกไม่ใช่ว่าเอ้ยขุดเจาะมาแล้วก็ขายได้แล้วก็จบได้เงินมาเต็มๆไม่ใช่นั่นคือต้นทุนที่เขาต้องขุดเขาต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้กำลังคนต้องใช้การขนส่งไปถึงจีนจีนก็ต้องซื้อในราคาถูก นั่นแปลว่าเขาต้องส่งมากขึ้นไงฮะไม่ใช่ว่าเหมือนปกติเขาส่งเท่าเดิมส่งจำนวนเท่าเดิมราคาได้เท่าเดิมไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาต้องส่งมากขึ้นในราคาเท่าเดิมเพราะของมันถูกลงใช่ไหมเมื่อของมันถูกลงราคาน้ำมันเนี่ยรัสเซียต้องลดในราคาถูกลงแน่นอนว่าถ้าจ่ายราคาเดิมต้องได้มากขึ้นรัสเซียต้องขนในจำนวนมากขึ้นให้จีนจากเดิม1หยวนอาจจะซื้อได้1ถังตอนนี้1หยวนซื้อได้2ถังนะรัสเซียต้องคูณ2เข้าไปส่ง2ถังนี้ให้เขานั่นแปลว่าจำนวนรัสเซียที่ต้องส่งเนี่ยมากขึ้นนั่นคือต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นของรัสเซียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พันล้านเนี่ยหักลบไปต้นทุนอาจจะเหลือสัก600ล้านก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดนะว่าต้นทุนเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือกะระยะโดยคร่าวๆ นั่นแปลว่าค่าใช้จ่ายทางทหาร900ล้านหักกับ600ล้านเห็นไหมติดลบแล้ว ถ้าระยะยาวรัสเซียลำบาก ยังไม่ได้รวมถึงอาวุธนะฮะ สายจีนก็ไปพูดเพิ่มว่าเนี่ยรัสเซียคือแหล่งผลิตอาวุธ รัสเซียคือแหล่งของน้ำมันอาหารน้ำมันก็ตีไปแล้วเมื่อกี้ถูกไหมฮะ ตีตกไปแล้วเรื่องของแหล่งอาวุธของโลก คืออาวุธเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบน้ำมันนะฮะ น้ำมันก็ไม่ใช่ลอยขึ้นมาหาคุณง่ายๆ แต่คือมันขุดเจาะได้โอเคแหละใช่ แต่คืออาวุธมันต้องสร้าง มันไม่ใช่อาวุธขุดจากดินแล้วขึ้นมาใช้ได้เลย นี่ก็เป็นต้นทุนที่มหาศาลของรัสเซียอีก ต้องใช้เวลาอีกในการผลิต แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแหละ ไม่ใช่ว่าผลิตเร็วๆ ผลิตลวกๆ แน่นอนคุณภาพก็ไม่ดี ซึ่งของยูเครนเนี่ยก็คือตะวันตกส่งมาให้ได้เลย อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของยูเครนอย่างหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราไปดูเศรษฐกิจภายในของรัสเซียตอนนี้ก็ลำบากมาก เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะพาไปดูตัวเลขที่รัสเซียถือว่าลำบากมากพอสมควร ถึงอัตราแลกเปลี่ยนเขาจะแบบแข็งค่ามาก แข็งค่าไม่ได้ดีนะฮะ การที่แข็งค่ามากสายจีนจะไปอวยเห็นไหมตอนนี้สภาพเป็นยังไงล่ะรัสเซียอ่อนค่าแล้วก็กลับมาแข็งค่า การจะทำให้เงินแข็งค่าก็คือไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ยาก แล้วก็รัสเซียยังกันนะไม่ให้เงินนอกไหลออกด้วยนะก็ใช้วิธีแบบนี้แหละทำให้เงินมันก็แข็งค่าขึ้น ซึ่งไอการที่เงินแข็งค่าไม่ได้ดีนะแข็งค่าจนเกินไปคือแย่กว่าการอ่อนค่า อ่อนค่าหน่อยนึงโอเคแหละต่างประเทศจะมาลงทุน แต่พอแข็งค่ามากเนี่ยต่างประเทศไม่กล้าลงทุนเพราะเงินคุณใหญ่เกินไป ต้นทุนเทียบมันแพงขึ้นเนี่ยจากเดิม1รูเบิล สมมุตินะฮะแลกได้20 บาท ตอนนี้1รูเบิลแลกได้30 บาท ซึ่งแปลว่าคนไทยจะไปลงทุนที่รัสเซียเนี่ย1รูเบิลคนไทยต้องเอา30 บาทไปแลกจากเดิมเราแค่เอา20 บาทไปแลกเราจะอยากลงทุนเหรอฮะของมันแพงขึ้น ก็ไม่มีใครอยากจะซื้อของจากรัสเซียเพราะมันแพงขึ้นอะไรแบบนั้น นี่คือจุดที่รัสเซียตอนนี้ก็เจอปัญหาเงินเฟ้อในประเทศไม่พอ อย่างเรื่องของงบประมาณขาดดุลอีก ก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียก็ปกติดีงบประมาณถือว่าเกินดุล แต่พอหลังจากสงครามเป็นต้นมารัสเซียถือว่างบประมาณขาดดุลนะฮะจนถึงขั้นรัสเซียเนี่ยต้องไปเอาเงินจากทางกองทุนสำรองแห่งชาติความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมาใช้ Russian National Wealth Fund ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการคว่ำบาตรของยุโรปของสหรัฐอเมริกาทำให้รัสเซียเนี่ยผลิตมาก็ขายไม่ได้ อย่างที่หลายๆคนบอกว่าอุ๊ยเป็นแหล่งอาหาร คือเป็นแหล่งอาหารถ้าคุณผลิตมาคุณขายไม่ได้ คุณกินก็ไม่ได้มันเสีย ส่วนแต่ก็ต้องทิ้งไปเปล่าๆ คนก็เหนื่อยนะ คนรัสเซียผลิตมาขายออกนอกไม่ได้ หลายธุรกิจที่ต้องส่งออกอยู่แล้วส่งออกไม่ได้ เพราะโดนกันไง แล้วผลิตมาทำไม ผลิตนั่นคือต้นทุนนะทุนต้องจม อาหารเนี่ยบางอย่างมันเน่าเสียได้ ถึงเวลาก็ส่งออกไม่ได้ หรือพวกผักอะไรต่างๆนานา อันนี้ยกตัวอย่างผักผลไม้ ทิ้งไปปล่อยให้เน่าเสีย นั่นคือต้นทุนที่เขาต้องจ่ายนะ นี่คือความเสียหายของรัสเซียที่มากมหาศาลเหมือนกัน คนรัสเซียก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ลำบากเหมือนกัน แม้กระทั่งเศรษฐีรัสเซียเหมือนกันนะเศรษฐีรัสเซียบางท่านเนี่ยที่เป็นคนที่รวยมากนะ ก็มีการวิจารณ์ปูตินตรงๆ บางคนเนี่ยถึงขั้นถอดสัญชาติตัวเองออก ไม่เอาสัญชาติรัสเซียแล้ว ฉันจะไปอยู่ประเทศอื่นแล้ว บางคนจะย้ายธุรกิจออกไปแล้ว อะไรประมาณนั้น นี่คือผลเสียหายที่เกิดขึ้นมาก เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นการไขข้อข้องใจหลายอย่าง แล้วก็สายจีนจริงๆมันก็ปั่นหลายเรื่องมาก เดี๋ยวก็ปั่นเรื่องอิรัก ซึ่งอิรักผมก็อธิบายไปแล้ว มันมีจุดเริ่มต้น แล้วก็เรื่องรัสเซียเหมือนกันอะสายจีนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของอาวุธต่างๆนานา ในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย รัสเซียโดนเยอรมันบุก แล้วก็แทบจะเกือบจะพ่ายแพ้ ถ้ารัสเซียไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ณ ตอนนั้นสหรัฐก็มีสร้างกฎหมายขึ้นมาเรื่องของให้เช่าให้ยืม เหมือนที่สหรัฐไม่นานมานี้เนี่ยร่างให้กับยูเครน เพื่อยูเครนใช้อาวุธให้ยูเครนยืมอาวุธได้ ใช้เสร็จก็ค่อยคืนอะไรแบบนั้น รัสเซียตอนนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐตรงนี้ทำให้รัสเซียเนี่ยไม่สิ้นชาตินะ สหรัฐก็ช่วยรัสเซียแบบนั้นแหละ เพราะว่านี่ไงฮะเยอรมันตอนนั้นนาซีเยอรมันเนี่ยบุกรุกรัสเซียแล้วก็บุกหลายประเทศ ซึ่งสหรัฐก็กังวลนะจริงๆสหรัฐกับโซเวียตก็ไม่ได้ถูกกันมาก แต่คือเยอรมันนะตอนนั้นนาซีเนี่ยอันตรายกว่านั้นมาก ถ้านาซีสามารถครองรัสเซียสามารถครองโซเวียตอะไรแบบนั้น อนาคตอาจจะอันตรายกว่านี้ ซึ่งก็สหรัฐเนี่ยแหละให้ความช่วยเหลือโซเวียตหรือรัสเซียในตอนนั้นทำให้รัสเซียไม่สิ้นชาติ นักประวัติศาสตร์ของรัสเซียเองก็พูดแบบนั้น ก็เหมือนกันเยอรมันนาซีจะบุกรัสเซียไงหรือว่าคุณจะปั่นเหรอว่าอ๋อนาซีเนี่ยเขาก็จะยึดประเทศรัสเซียก็ปล่อยให้เขายึดไปสิคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขาคุณอ่ะกำลังจะยื้ออะไรแบบนั้นณตอนนั้นมีใครพูดแบบนี้ไหมฮะไม่มีเพราะว่าพวกนี้เป็นสายรัสเซียถ้าสหรัฐช่วยรัสเซียเมื่อไหร่โอเคคุณเป็นคนดีถ้าสหรัฐเนี่ยไม่ช่วยรัสเซียแต่ไปสู้กับรัสเซียต่อให้รัสเซียเป็นนักเลงก็ตามก็ไม่ได้แบบเดียวกันเห็นไหมสหรัฐก็ช่วยยูเครนเหมือนกับที่สหรัฐเคยช่วยรัสเซียในยุคสงครามโลกแบบเดียวกันซึ่งสหรัฐก็ช่วยหลายประเทศทั่วโลกมากนั่นคือพันธกิจของสหรัฐที่ก็ทำมาตลอดนะเรื่องของความเป็นคนความเป็นมนุษย์แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องที่ผมบอกไปคุณประเทศคุณเกิดรัฐประหารฉันจะไม่สนับสนุนเรื่องของอาวุธฉันจะไม่ส่งอาวุธให้ฉันจะไม่ขายอาวุธให้คุณอะไรประมาณนั้นทั้งที่เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวเห็นไหมฮะนี่คือความเป็นคน เขาดำเนินแบบไม่ได้ผูกขาดสหรัฐคือไม่ได้ดำเนินกิจการแบบเหมือนธุรกิจครอบครัวคือจีนนั่นคือธุรกิจครอบครัวรัสเซียก็คือธุรกิจครอบครัวเผด็จการเนี่ยฮะคนเดียวครองอำนาจแล้วก็ให้ครอบครัวตัวเองขึ้นมาครองเป็นผู้นำไปเรื่อยๆแต่สหรัฐมันก็คือผู้นำเลือกตั้งมาลงแล้วก็ขึ้นอีกคนหนึ่งเห็นไหมมันไม่ได้มีใครผูกขาดไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่สหรัฐทำแบบนี้ผมว่าถูกต้องแล้วต้องได้รับความช่วยเหลือแบบนี้แหละแต่ก็แน่นอนฮะสายจีนสายรัสเซียก็ยังคงปั่นไปเรื่อยๆเพื่อล่อให้คนไปเชื่อแนวคิดเขาอนาคตจะได้โดนเขายึดไงฮะซึ่งบางคนที่ปั่นหัวคนก็คือได้รับผลประโยชน์ได้รับความช่วยเหลือได้รับเงินอะไรบางอย่างแต่กับบางคนโอเคอาจจะโดนปั่นหัวแล้วไม่เข้าใจก็หวังว่าศึกษาประวัติศาสตร์เยอะๆแล้วจะเข้าใจว่าทำไมมันต้องเกิดเป็นแบบนี้อะไรแบบนั้นทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ